ซึ่งวันนี้ก็ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วนะทุกคน ตอนนี้เหลืออีกไม่กี่นาทีเพราะว่า เพราะว่าก็จะเข้าปีใหม่แล้วถ้าเกิดว่าพ่อกับผมพูดช้าผมขอโทษนะครับ ตอนนี้วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม และเหลืออีกหกนาทีก่อนที่จะถึงอ่ะไม่เป็นไร อาจจะรู้ที่พื้นนี่เพราะว่าขี้เกียจโชว์บ้านทั้งหมด ก็คือทุกๆครั้งก็จะเห็นผมอ่า ลงคลิปใช่ไหมเวลาอ่าเห็นเขาจะว่า เห็นเขาจะว่า คณะปียี่สิบสามก็เคยทำไปครั้งแรกกับปียี่สิบสี่แต่ครั้งนี้เราไปไลฟ์สดอยู่บ้าง แต่พอเอามาไลฟ์สดก็รู้สึกว่าดูเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากขึ้น แต่ว่าเทมแต่ว่ารูปภาพไม่ต้องสงสัยนะ เพราะว่าอันนี้ตัดต่อมาเอง แต่ส่วน ในปีนี้ทำคลิปเกี่ยวกับอพาร์ตไปไปห้าคลิปแล้ว แล้วสักแป๊บนึงขอหน้า รู้สึกว่าช่วงนี้อาจจะไม่มีคนดูมากกว่าในอดีต เพราะว่าในอดีตคนก็ชอบดูโอ้ยหนูขอโทษครับ เพราะว่าในอดีตคนชอบดูเยอะ แต่เวลาลงคลิปอ่า อี พี สองไปปุ๊บ รู้สึกว่าเหมือนไม่มีใครชอบดูคลิปรถยนต์รถเหล็กอะไรนี้ แต่แต่ว่าคลิปที่ลงไปอ่ะก็คือคลิปกับคลิปเกม พอลงไปสักพักนึงแล้วพอจะลงคลิปรถเหล็กปรากฏว่ามันลงไม่ได้ แบบมาไม่รู้ทำไม เพราะว่าเวลาจะลง ก็คือมาสร้างมาเพื่อเด็ก แต่ว่า ผ่านมาหลายคลิปแล้ว ก็ยังควบคุมเรื่องนั้นไม่ได้ แต่เวลาลงคลิปเกี่ยวกับเกม ก็ทำได้ ก็ อาจจะ มีผิดพลาดตรงไหน บ้างสักจุดหนึ่ง และอีกอย่าง ในใน TikTok ของทุกคนอาจจะแฟนอัพเก่าๆผม หรือไม่คนใหม่ แต่นั่นก็คนใหม่นะ อาจจะเห็น TikTok ผมแล้ว พิมพ์คำว่าครีมและคาได้เลยนะครับ แต่ผมอาจจะเปลี่ยนชื่อนะครับเป็นครีม เค แอล ซี ครับ เพราะว่าเหมือนชื่อนี้ ไม่เหมาะ ผมก็รู้สึกว่ามันรู้สึกน่าเบื่อ ก็เลยกะว่าจะเปลี่ยนจากชื่อครีมและคากลายเป็นครีม เค แอล ซี เพราะว่า อุ้ย อุ้ย รู้สึกว่าเริ่มมีแล้วขอไปเลยนะแล้วค่อยมาก่อนที่พายไป โอ้ย โอ้ เปลี่ยนเลยนะ
มันไม่เห็นบ้านมันบังหมด
ไม่บังเหรอ นั่นไง อืม พี่เดียวเหรอ เราก็ได้ยินนะ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นวันรับปีเอ้ยขอโทษนะครับผม ไม่น่าโชว์หน้าเลย ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นวันปีใหม่นะ แต่ว่าเหลือไม่กี่นาทีแล้ว ที่ที่จะไปเข้าดาวก่อนเหมือนสองปีเมื่อสามปีก่อนเนี่ยครับ อ๋อขอขอ เจ๊ โทรศัพท์ มามาเลยเลยหนึ่งเลยอีกสองนาทีแล้ว ขออยู่กัน ตอนนี้ทุกคนตอนนี้เหลือเหลืออีกประมาณสักห้าสิบห้าวิแล้ว และนี่คือสภาพทีวีในวันนี้ ทีวี พูด ลั่นระเบิดเลยที่ นั่นนี่วันนี้ทุกคนที่รอคอยกันมากที่สุดในโลกครับโอ้โอ้ โห โอ้ ตอนนี้จะใกล้จะเข้าสู่ปีใหม่แล้ว โอ้ ไม่เหลือ เก้าแปดเจ็ดหกห้าห้าสี่ สามสองหนึ่งปีใหม่แล้ว ปีใหม่แล้ว อ้าว ชิดจะได้แล้ว Yes แต่ก็คิดถึงเวลาเก่านะ โอ้ มันเปลี่ยนแปลงไปจริงนะ ว้าย อืม มีไปตรงนี้ด้วย เอาเลยครับผม นี่ไงโว้ อุ้ย อันนี้คือแบบใกล้บ้านนะนี่คือแบบซอยผม แล้ว อุ้ย อาจจะดูนิดนึงพอสำหรับผมเพราะว่าถ้าเขาไปจริงมันจะดังกว่านะครับ แต่ผมปิดหูไว้อยู่เพราะว่ามันดังจริง โอ้ อุ้ย โว้ อันนี้ไม่ได้ถ่ายคลิปนะแต่ว่ามากลายเป็นแบบว่าไลฟ์สดนะครับ ว้าย ตัวละโอ้โห โอ้โห ครั้งแรกเลย โอ้ยไม่ลงอีกว่ะ อุ้ยนกเข้ามาเลย อันนี้เออเสียงดังๆนะ โห ว้าว ไปดูนิดนึงเพราะว่ามันไม่ได้มองเห็น ขออนุญาตพักก่อน นะครับก็จบลงแล้วนะครับกับเรื่องปีใหม่ในวันนี้ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับ รับฟังกันมากๆขอบคุณมากนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปเกี่ยวกับอาพาร์ตแปดไม่ก็คลิปเกี่ยวกับ Roblox เนี่ยครับสวัสดีครับ